สวัสดีครับวันนี้นะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับ อ่า MMC นะครับ อันนี้ผมจะได้ทำการนะครับถอด MMC ดูนะครับดู dongle นะครับอ่าเสียบนะครับอ่านี่นะครับจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เวลาเสียบถอดเข้าถอดออกนะครับ ส่วนผมจะลองมาเปิดนะฮะดู MMC นะครับเห็นไหมครับผมเสียบ dongle ไว้แล้วนะครับตอนนี้แต่เลข dongle มันไม่ขึ้นเห็นไหมครับอ่าผมเสียบไว้แล้ว เลข dongle มันก็ยังไม่เจอนะครับ อ่าให้เราเดี๋ยวลองใหม่ครับลองเปิดดูใหม่นะฮะ เห็นไหมครับเลข dongle มันไม่ขึ้นนะครับ เราต้องถอดเสียบใหม่นะครับเลข dongle มันถึงจะขึ้นนะครับ ถอดเสียบ dongle นะฮะใหม่ แต่นะครับมีวิธีหนึ่งนะครับ เราต้องไปลบนะฮะเนี่ย driver ตัวนี้เลยนะครับ ให้เราลบมันออกนะครับ อ่าลบมันเสร็จแล้วนะฮะ แค่นี้เองนะครับมันไม่ได้ยากเลยนะครับ แล้วเราไปดูนะฮะตรง driver นะครับนะฮะตอนนี้ผมยังเสียบ dongle อยู่นะครับ อ่า นี่เห็นไหมครับเลข dongle ขึ้นแล้วนะฮะ เดี๋ยว ลองใหม่อีกทีนะ นี่นะครับคลิกก็ขึ้นเลยนะครับทั้งๆที่ไม่ต้องถอดเสียบ dongle ใหม่นะครับผม ง่ายๆนะครับสำหรับคนที่อยากเอาไปใช้ก็เอาไปใช้ได้นะครับขอบคุณครับที่รับชมครับไปละ